คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้รับเกียรติจากกรรมการผู้แทนภาคประชาชนนะครับคุณละเอียดบุ้งศรีทองที่ปรึกษากรรมการสมาคมโรงแรมไทยนะครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมออกรางวัลในครั้งนี้นะครับแล้วก็ ในฐานะที่ท่านก็เป็นคณะกรรมการเนาะได้เห็นทุกขั้นตอนการออกรางวัลอยากให้ท่านพูดถึงความโปร่งใสคิดเห็นยังไงบ้างเชิญได้เลยครับ
ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้มีโอกาสนะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะในการออกสลากในครั้งนี้ก็ถือว่าจากที่ได้เห็นแล้วก็ได้มาใช้เวลาก็ประมาณ2ชั่วโมงมีความรู้สึกว่า เป็นประสบการณ์ที่สร้างถึงความโปร่งใสในการทำงานขั้นตอนต่างๆมีความละเอียดรอบคอบค่ะแล้วก็ถือว่ามีความชัดเจนมากๆนะคะ
ครับผมอ่ะอีกสักคำถามนะครับถือว่าท่านเนี่ยเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านแล้วกันเรื่องของความโปร่งใสตรงนี้อยากจะบอกอะไรประชาชน
ขอการยืนยันนะคะว่าการออกลอตเตอรี่รัฐบาล เท่าที่ผ่านมาในการใช้เวลาในวันนี้ถือว่ามีความโปร่งใสมากๆอยากจะเชิญชวนให้มีความเชื่อมั่นนะคะว่าในระบบที่กองสลากได้ออกมาถือว่ามีความชัดเจนโปร่งใสมากๆค่ะ
ครับผมวันนี้กราบขอบคุณท่านมากนะครับขอบคุณมากครับนะครับ